พืชผักหลากหลายในพื้นที่เล็กๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเกษตรสุขใจดนัย Channel ทำเกษตรอย่างมีความสุขครับท่านผู้ชมครับในช่วงเทศกาลนี้ รู้สึกว่าพวกพืชผักต่างๆนั้นจะมีราคาสูงมากทีเดียว แต่ถ้าหากเรามีพื้นที่เล็กๆน้อยๆ เราสามารถ ปลูกหลายๆสิ่งหลายอย่างกินเองได้ นอกจากจะปลอดภัยในเรื่องของสารพิษแล้ว เรายัง ประหยัด ลดรายจ่ายอีกด้วยครับ วันนี้ ผมเลยจะนำท่านผู้ชม ไปชมสวนหลังบ้าน ที่เราได้ ปลูก พืชผักต่างๆ เอาไว้กินเองตามไปดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ผักต่างๆที่สวนของเราปลูกเอาไว้นั้น เราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงในการกำจัดนะครับเราจะใช้วิธีธรรมชาติ อาศัยน้ำหมัก ที่มีกลิ่นหรือว่าจะมีรสขมนะครับจากธรรมชาตินะครับจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานะครับ พื้นที่สวนหลังบ้านของเรานั้นก็จะมีขนาดเล็กๆนะครับแต่เรา บริหารจัดการพื้นที่เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งเราปลูกเอาไว้ใน กะละมัง นะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่ ไม่มีพื้นที่นะครับอย่างเช่นอาจจะเช่าบ้าน หรืออาจจะอยู่ตามคอนโดนะครับนี่เราก็เอาไปปรับนะครับ หาพื้นที่เล็กๆน้อยๆปลูกไว้กินเองได้นะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับติดกันก็จะเป็นแปลงของผักคะน้า ผักคะน้าเราปลูกนะครับ ระบบอินทรีย์นี่ก็จะมีต้นที่งามบ้างไม่งามบ้าง ก็เป็นธรรมชาติ ของผักปลอดสารนะครับนี่จะเห็นมีแมลงเจาะบ้างนะครับ มีรูพรุนบ้าง แต่ก็ยังเหลือใบงามๆให้เรา นะครับ นี่เราอยู่ด้วยกันได้นะครับกับแมลง ผักเขาจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงคะน้าเหมือนกัน แล้วก็จะมีคะน้ากินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็น ผักปลังนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น บวบครับ นี่ครับ เราใช้พื้นที่ ให้เป็นประโยชน์อย่างสูงสุด เราได้กินยอดผักปัง แล้วเราก็ได้บวบ ไปทำอาหารครับ เอาไปผัดเอาไปแกง นี่ครับนี่จะได้เก็บกินแล้ว นี่ครับ เขาก็จะออกดอกไปเรื่อยนะครับ ข้างหน้าบวบก็จะเป็นมะเขือครับนี่ต้นมะเขือมะเขือก็จะเป็นแตงครับ นี่เป็นแตงค้าง นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ มีผลแล้วครับจะได้กินแล้ว <laughs> เราไม่ได้ฉีดสารเคมีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราใช้ปุ๋ยคอกนะครับใช้ขี้วัวขี้ควาย แล้วก็ใช้สมุนไพรในการ ไล่แมลง ไม่ได้ฆ่าแมลงนะครับ ก็กำลังออกดอกครับ นี่กำลังจ่อผลเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับ นี่แตงเราได้กินแล้วครับ นี่เราจะได้เก็บแล้ว ข้างหน้าแตงก็จะเป็นมะเขืออีกนะครับนี่มะเขือม่วง กำลังออกดอก แตงกวาบ้างครับ ดกเหมือนกันครับอาหารเราก็จะมีหลากหลายครับ นี่ครับ วันหนึ่งเรากินนู่นกินนี่ โอ้นี่มะเขือเมื่อกี้ไม่เห็นครับนี่นี่ด่านนี้บวบของเราก็กำลังออกช่อเต็มไปหมดครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นผักปังที่เราปลูก เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ ดูยอดครับโอ้โห น่ากินมาก อวบใหญ่ครับ นี่ครับผักปัง งดงามมาก ผักปังนี่เราได้กิน ได้แจก ได้แบ่งปันนะครับแล้วยังได้ขายอีกนะครับด้านนี้ก็จะเป็นผักบุ้งครับ นี่ผักบุ้งเราเก็บไปแล้วสองครั้งนะครับ เราจะใช้วิธีการตัดนะครับเห็นไหมครับนี่โต นี่ เราตัดไปแล้วสองครั้งนะครับ แล้วเราก็จะ เอาปุ๋ยคอกมาให้นะครับ แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่ม เขาก็จะขึ้นมาใหม่อีกเราก็ได้กินตลอด ตรงนี้ก็จะเป็นผักบุ้งครับแต่เราปลูกใส่กระถางนะครับ นี่นะครับ เราปลูกใส่กระถางเอาไว้นะครับเพื่อทดสอบดูว่าเขาจะเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้าง ถัดจากนั้นก็จะเป็นแปลงหอมครับนี่ต้นหอมนะครับ ผสมผสานไปกับผักธรรมชาติที่เขาเกิดขึ้นเองคือผักเสี้ยนนะครับงามมาก นี่ครับนี่มะเขือยาวครับมะเขือยาว เห็นไหมครับพื้นที่ติดๆกันเราปลูกได้เยอะแยะเลย ถัดจากมะเขือจะเป็นมะเขือเทศอีกครับนี่ มะเขือเทศดกมากเลย นะครับท่านผู้ชม ดกมากเลยครับมะเขือเทศ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือมะเขือยาวเช่นเดียวกันครับ กระท่อมต้นกระท่อม แล้วที่เห็นเลื้อยอยู่นั่นก็เป็นถั่วครับ นี่ครับถั่ว กำลังออกฝักครับ นี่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  เห็นแล้วครับนี่ อ่าได้กินแล้วครับถั่วครับ นี่ครับฟักทองฟักทองฟักทองเราก็ได้กินครับเห็นไต่ ค้างที่เราทำให้นี้ก็คือ ดอกขจรนะครับ นี่ดอกขจร เป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน กิโลหนึ่งก็หลายบาทครับ ตอนนี้กำลังไต่ อีกสักประมาณเดือนหนึ่งเราก็จะได้ผลแล้วครับได้กินดอกครับ เขาจะเป็นดอกขจรดอก ดอกเขาจะหอมหวาน ทำอาหารได้หลายอย่างครับ ถัดจากขจรอ้าวเป็นถั่วครับนี่นี่ต้องหาไม้มาทำนี่นี่ออกแล้วครับออกฝักแล้ว ถั่วครับ <laughs> นี่ถั่วฝักยาวสีเขียวตรงนี้ก็จะเป็นแปลง ของผักบุ้งนะครับกำลังงามทีเดียวครับ นี่ครับ งดงามมาก เราใช้แค่ปุ๋ยคอกนะครับผสมกับดินครั้งเดียวเท่านั้นเองในการปลูกนะครับแล้วเราไม่ได้ให้เพิ่มอีกเลยเราเพียงแค่ รดน้ำเช้าเย็นแค่นั้นเองนะครับ รดน้ำเช้าเย็น นี่ครับเราก็เก็บกินไปเรื่อยๆโดยวิธีกัดตัดนี่เห็นไหมครับ เราตัด นี่ แล้วเราก็รดน้ำเดี๋ยวเขาก็ แตกกิ่งเกิดขึ้นมาอีกครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักสลัด นะครับ นี่ผักสลัดปนกับหญ้าเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บหญ้าพอ หญ้าโตสักหน่อยก็จะดึงง่ายๆนะครับอันนี้เป็นแปลงสลัดนะครับ นี่ก็มีหลาย สายพันธุ์นะครับ รวมกันอยู่ในแปลง นี่ เราเพิ่มปลูกไปเมื่อเร็วๆนี้เองครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมพื้นที่นิดเดียวเราสามารถปลูก พืชผักได้หลากหลายสายพันธุ์ทีเดียว เราอยากจะกินอะไรเราหามาปลูกเลยครับ รับรองได้กินแน่ๆขอเพียงให้มีปุ๋ยบ้างในรดน้ำสม่ำเสมอครับ แล้วก็จะมีผัก ที่ปลอดสารพิษ ในการรับประทานเพื่อไปสร้างเสริม ร่างกายของเราให้แข็งแรงนะครับ นี่ครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ เป็นตัวอย่าง หากท่านผู้ชม ถูกใจนะครับหรือชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อติดตาม ชมเรื่องราวดีๆในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม จนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ